ใช่ รถไถนาบ้านเราเนี่ยนะ แต่มันเล็ก แกมาตั้งนานแล้วแกทำหนูก็ดูแกอยู่ Come on, come on. Very good. ไถนาพี่น้องไถนาไถนาไถนารถไถนา โอ้อย่างดีเลยดูสิน่ะรถไถนา เออ เราก็อยาก มันเท่ดีน่ะ มันเท่ดีน่ะรถน่ะ มันคันเล็กบ้านเรามันก็คันใหญ่กว่านี้ใช่ไหมล่ะ รถไถพี่น้องรถไถค่ะรถไถ รถไถหน่อยรถไถ ที่บ้านเฮาเลย เห็นบ่คะเพื่อนๆรถไถรถไถ รถไถเดินตามนะคะ สวยเลยว่ะ คือบ้านเฮาเลยค่ะ รถไถสวยๆรถไถนาพี่น้องมาเบิ่งค่ะรถไถนาที่บ้านเฮาเลยค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเออ เจ๊นะคะเนาะเพิ่นมาแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิเอาเนี่ยมาใส่